สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการปั้นเงินให้ทำงานกับเราสามคน แต่วันนี้เหลือแค่สองคน เพราะอีกคนหนึ่งวันนี้ป่วยนะครับ ป่วยนะครับ กับผมเดีย ideatrade ครับ
สวัสดีค่ะ อุ้ยค่ะ ก็ถ้าใครเข้ามาแล้วก็กด subscribe แล้วก็ฟังเรากันยาวๆได้เลยค่ะ ก็ช่วงนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับว่าโอกาสหรือเสี่ยงลงทุนในหุ้นไทยค่ะ ตัวอุ้ยเองเนี่ยอุ้ยคิดว่ามันก็เป็นได้ทั้งสองมุม ก็คือมีทั้งโอกาสแล้วก็มีทั้งความเสี่ยงถ้าเราแบบไม่ได้ศึกษาแล้วก็ดูข้อมูลให้ดี หรือหรือเราอาจจะยังไม่รู้จักตัวเองดีพอด้วย อันนั้นก็น่าจะเกิดความเสี่ยง
โอ้โห
แต่แต่ถ้าเรามาฟังพี่เดียแล้วก็ได้รับความรู้แง่มุมดีๆไปก็อาจจะกลายเป็นโอกาสนะคะ
ชอบ ชอบคำตอบน้องอุ้ยมากเลย สวยมากเลยครับ ก็ตามหัวข้อแหละ เราก็มาคุยกันเหมือนเดิมนะ ว่าโอเค
ใช่ค่ะ
ตอนเนี้ย มัน มันเสี่ยงไหม หรือมัน มันยังไง ที่ อ่ะ พี่แชร์หน้าจอให้ดูก่อนแล้วกัน จะได้เห็นภาพกันชัดๆ ตัวนี้บอกอะไร ตัวเนี้ยบอกว่า เฮ้ย อ่ะ อันนี้เป็นเซ็ตห้าสิบเนาะ เอามาดูเซ็ตกันก่อนก็ได้
ค่ะ
นะครับ มาดูเซ็ตกัน อันนี้คือกราฟดัชนีเซ็ตเนาะ จริงๆแล้ว เนี่ย
อืม
ตั้งแต่ก่อนเนี่ย ก็คือตั้งแต่ สองศูนย์ ปื๊ด ขึ้นไป ตึ๊ด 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 ลงมาเท่าที่เดิมนะ ผ่านไปห้าปีราคาเซ็ตเหลือเท่าเดิม
กลับมาที่เดิม
เซ็ตไม่ไปไหน อืม เซ็ตไม่ไปไหน แต่ถามว่า โอ้โห พี่เดียอย่างเงี้ย มันก็ไม่น่าลงทุนน่ะสิ จริงๆ พี่อยากจะบอกว่า ในทุกปีมีหุ้นที่แบบว่า อ่ะ หุ้นที่บวกเยอะๆ อย่างเช่น
ค่ะ
ซี ซี อี ที ปีที่แล้ว
ใช
นี่
่
ปีที่แล้ว นี่ ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเห็นไหม
บวกขึ้นมาเยอะมาก
อ่า ต้นปีอยู่ประมาณสัก เอ่อ สองบาทกว่า ขึ้นไปถึงนู่นเลย สิบเอ็ดบาท ห้าเท่า หรือจะเป็น True
ทรูก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันค่ะ
นี่ไงต้นปีเหมือนกัน ห้าบาทไป สิบบาท วี จี ไอ จาก อ่า หนึ่งบาทก็ไปประมาณ สามบาทกว่า
ค่ะ
เห็นไหม เพราะฉะนั้นแปลว่าจริงๆแล้วอ่ะ มีหุ้นหลายตัวที่มันสามารถทำกำไรได้ วิ่งได้อ่า เรียกว่าทำกำไรได้ดี
อืม
อือหือ ประมาณนี้ โอเคไหมครับ
อันนี้พี่ดีกำลังจะบอกว่าต่อให้แบบช่วงนี้ที่เราเห็นว่าเซ็ตลงมาเยอะขนาดนี้ก็ ก็ยังสามารถที่จะหาหุ้นแบบเติบโตได้
ใช่ จริงๆแล้วเซ็ตที่ลงเนี่ย หลักๆอ่ะ ที่ลงหนักๆทุกวันเนี้ย มีลงอยู่แค่สองตัวหนักๆ
ค่ะ
คือ เดลต้า นี่
ใช่เดลต้าเขาลงมาเยอะมาก
อ่า ลงมาโหห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ โอเคไหม แล้วก็เอโอที
อีกตัวหนึ่งนี่คืออ่าใช่
ดูดิ ทิ้งดิ่งแบบโอ้โห
ลงมาเหลือแบบสี่สิบสามสี่สิบ <chuckles>
ใช่ นี่ สี่สิบ กว่าเลย แต่ถามว่า
อืม
เอ่อ เอ โอ ที เนี่ย ถูกขนาดไหน นี่
แต่ พีอีเขาก็สูงนะคะ
พี่อยากจะให้ดูว่า ราคาตอนเนี้ย เท่ากับปีหนึ่งเจ็ด
โอ้โห
เหมือนกับ เกือบตอนนี้ปีสองพันแล้วแปดปีที่แล้ว
เหมือนย้อนเวลากลับไปตอนนั้นเลย
แปดปีที่แล้ว ต่ำกว่าช่วงโควิดอีก
อืม
ขนาดช่วงโควิด ปิดการท่องเที่ยว ปิดการนั่นนี่นู่น เอโอที
ยังไม่ต่ำขนาดนี้เลย
ยังตกแค่นี้เลย ยังอยู่แค่ตรงนี้เลย แต่ตอนเนี้ย ต่ำขนาดนี้แล้ว ทีเนี้ย เครื่องมือหนึ่งที่พี่อยากให้ดูคืออะไร คือตัวนี้ อันนี้อยู่ใน Trading View ทุกๆคนทำได้นะครับ
ค่ะ
สมมุติว่ามาดู Delta ก่อน อืม เครื่องมือนี้มีอะไรบ้าง อ่ะ แนะนำตัวก่อนนะครับ แนะนำตัว มี พี อี ก็คือเอาไว้ดูกำไร
ค่ะ
เนาะ ดู พี บี วี เอาไว้ดูว่าตอนนี้มันแพงกว่า book value ไหม แพงกว่ามูลค่าทางบัญชีไหม แล้วก็ free cash flow เอาไว้ดูว่ามีกระแสเงินสดไหม
อืม
บริษัทนี้มันมันจะน่าลงทุนไหม มีเงินสดในบริษัทไหม อืม มีเงินสดหมุนเวียนในกิจการไหม อ่ะ อันนี้คือกราฟ time frame week จะสังเกตว่าตรงที่ตรงเนี้ยจุดยอดๆตรงเนี้ย ตัว เดลต้าเป็นยังไงครับ อันนี้คือเดลต้านะ พี อี อยู่สูงมากเลยไหม
ค่ะ
อยู่สูงกว่าเพื่อนเลยเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย
อืม
และทุกครั้งที่ พี อี อยู่สูงๆไง ตรงนี้ พี อี สูงๆราคาก็ลง ตรงนี้ พี อี อยู่สูงๆราคาก็ลง
ลง
ถูกไหม อ่า แปลว่ารอบเนี้ย เฮ้ย ตรงเนี้ย จริงๆแล้วมันควรต้องลงอยู่แล้ว เดลต้า
อืม
อ่า ที่มันลงมาเนี่ยไม่ได้ผิดนะ โอเคไหม เพราะว่าพีอีมันสูง
คือมันก็ควรจะลงอยู่แล้ว
ถูก มาดูอีกอันนึง book value book value เนี่ย เรียกว่าตรงเนี้ยคือสูงอันดับหนึ่งของตั้งแต่มันเกิดมาเลย
ค่ะ
book value เนี่ยมันแพงกว่าสูงที่สุด
สูงมาก
สูงที่สุด เห็นไหม เนี่ย แล้วทุกครั้งที่ book value สูงสูงเป็นไง มันลงไหม ลง อันนี้ก็ลง อันนี้ก็ลง เห็นไหม หมายถึงตรงนี้เนาะ เนี่ย book value สูงๆมันก็ลงเนาะ
ค่ะ
อันนี้ book value สูงๆมันก็เป็นไง ก็ลง
ลง
รอบเนี้ย book value มันสูงๆมันก็เป็นไง ก็ต้องลง
ลงอีกอืม
แต่คำถามที่จะมาคุยกันวันนี้ มันลงถึงตอนเนี้ย แล้วจะยังไง
นั่นน่ะสิ
อ่ะ
ตอนนี้คนเขาไม่
มาแอบดูตรงนี้
panic เหรอคะ
นี่ไง ตรงนี้ P ตรงนี้เป็นไง ไซด์เวย์ก่อนเห็นไหม ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ตีเส้นนี้ไว้นะ ขออนุญาตตีเส้นแนวรับ เขาเรียกว่าเป็นเส้นแนวรับ พี อี นี่เส้นสีขาวนะ ตรงนี้เห็นไหม
ค่ะ
ตรงลงมาที่แนวรับ พี อี ก็เป็นไง ราคาก็ขึ้น ลงมาที่แนวรับ พีอี
อืม
ราคาก็เป็นไง ราคาก็ขึ้น เห็นไหม เนี่ย
ค่ะ
ลงมาที่แนวรับ พี อี ราคาก็ขึ้น เพราะฉะนั้นถ้ารอบนี้ แต่ที่ผ่านมาโอ้โหมันแบบอาจจะต่ำนานๆแล้วงั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรอบเนี้ย เราคิดว่า เฮ้ย มันลงมาที่แนวรับ พี อี เหมือนกัน เราก็น่าสนใจซื้อได้
อ่า
โอเคไหม
ค่ะ
อันนี้เป็นหนึ่งในเรื่องของพื้นฐาน fundamental นะครับ ต่อมา เอ่อ อันเนี้ย ที่ book value book value เนี่ย เฮ้ย เนี่ย ถ้าเกิดมันลงมาที่แนวรับของ book value อีกสักหน่อยนึง หรือกลางๆก็ได้เนี่ย เพราะมัน เพราะว่าอะไร เอากลางๆ เพราะอะไร เพราะมันมีสองครั้งที่ลงมาถึงตรงนี้ แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ อีกนิดนึงก็ได้ลุ้นอีกนิดนึง
ค่ะ
ก็คือแปลว่าณ แถวๆเนี้ย แถวๆเนี้ย
น่าสนใจเหรอ
น่าสนใจแล้ว เดลต้าน่าสนใจแล้ว
อืม
โอเคไหม
ค่ะ
มาดูอีกตัวหนึ่ง เอ โอ ที
อืม
โอ้ เนี่ยช่วงโควิดเนาะ อันนี้ไม่ใช่ นี่ไม่ช่วงหนึ่งสามเนาะ ขาดมีส่งงบไม่กำไรนะครับ อาจจะดูยากนิดนึง อ่ะ มาดู book value ก่อนละกัน ดูง่ายๆ book value ของ เอ โอ ที เช่นเดิม ตรงเนี้ย นี่ขนาดสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่น่ากลัวนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวพี่ชี้ให้ดูนะครับอ่า เอาเป็นเส้นสี สีชมพู เห็นไหม เห็นเนาะ
ค่ะเห็นค่ะ
อ่ะ เอาเป็นสีเขียว อ่ะ ตอนนี้มีอยู่สามสีนะ เส้นขาว ตรงนี้ นี่คือเส้นขาว เส้นเขียว เส้นชมพู
อืม
น้องอุ้ยเห็นไหมว่า จริงๆแล้วราคาเส้นขาว ราคาตรงนี้ กับราคาตรงนี้ เส้นขาวสูงกว่าเส้นชมพู
ค่ะ
แต่ตรง book value เส้นสีเหลือง book value ตรงนี้ต่ำกว่าเส้นชมพู
อือฮึ
มันบ่งบอกว่าอะไร มันบ่งบอกว่าตอนเนี้ย งบการเงินของ book value ทางมูลค่าทางบัญชีของ เอ โอ ที อ่ะ ลดลงนะ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มันควรจะเป็นคืออะไรพี่เดีย มันควรต้องเป็นเหมือนเส้นขาวสองเส้นนี้ นี่ตรงนี้ อ่ะเส้นปากเห็นไหม ราคาใกล้เคียงกัน
อ่า
book value ควรจะใกล้เคียงกันด้วย เห็นไหม
อืม
ราคาเนี้ย ราคา ราคาขาวมากกว่าราคาชมพู book value สีเหลืองตรงสีขาวตรงเนี้ย ควรจะต้องสูงกว่า book value ตรงชมพูด้วย
อืม
ทันไหม
ค่ะ
แต่ แต่มันดันไม่เป็นไปตามนั้น แปลว่ามูลค่าทางบัญชีของ
อะฮะ
เอ โอ ที
มันลดลงเหรอ
มีปัญหา ลดลง ใช่ แปลว่าไม่ควรซื้อ ไม่ควรถือหุ้น เอ โอ ที
อืม
อือฮึ เพราะฉะนั้นก็ควรต้องขาย ถูกไหม แล้วถามว่าในปัจจุบันล่ะ เช่นเดิม
ตอนนี้
Book Book Value ตอนเนี้ย เนี่ยสังเกตว่าถ้า Book Value อยู่ต่ำๆตรงเนี้ย อ่า ตรงนี้เห็นไหม ราคา เอ โอ ที ก็ขึ้น Book Value อยู่แถวๆนี้ เอ โอ ที ก็ขึ้น Book Value อยู่แถวๆนี้ เอ โอ ที ก็คิดว่าน่าจะขึ้นได้จากในอดีต
อืม
เพราะว่า เอ โอ ที ก็เป็นหุ้นที่พื้นฐานต้องใช้คำว่าโคตรดี
โคตรดี
ใช่ โคตรดี ทำไมถึงทำใช้คำว่าโคตรดี คือ หนึ่ง เอ โอ ที เป็น Monopoly ของแท้
ใช่ค่ะแบบก็คือมีเจ้านี้เจ้าเดียวแหละที่เป็นสนามบิน
ถูก ถูก จะบินเข้าบินออกประเทศไทย หลัก ๆ เรียกว่าอันอันอันเดียว
ก็ต้องเอ โอที
ต้อง เอ โอ ที ถูกไหม แต่ความเสี่ยงของ เอ โอ ที คือจำนวนประชากรโลก
อืมถ้าต่อไปมันลดลงล่ะ
ถ้าเกิดในอนาคตลดลง ใช่
ลูกค้าน้อยลงเหรอ
ลูกค้าก็จะต้องน้อยลง
อืม
อืม ประมาณนั้น โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นแต่ในตอนเนี้ย
ค่ะ
เรา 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 ถ้าเกิดเราซื้อออม ซื้อเก็บไว้ให้ลูก ซื้อเก็บไว้เป็นมรดก ทยอยซื้อเพิ่มเติม พี่ว่า เอ โอ ที น่าสนใจ
อืม
เป็นซื้อแบบเป็นแบบพี
แสดงว่าราคาตรงนี้อืมแสดงว่าช่วงราคานี้ก็น่าสนใจแล้วที่จะแบบทยอยซื้อได้
ซีได้ น้องอุ้ยเห็นแท่งนี้ไหม อันนี้คือแท่งวันจันทร์
ค่ะ
แท่งนี้กำลังบ่งบอกว่าอะไร จริงๆแท่งนี้มันเปิดตรงนี้ถูกไหม
อืม
อันนี้คือราคาเปิด นี่คือราคาปิดถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันมีไส้แบบเนี้ย รู้ไหมมันแปลว่าอะไร
อืม
มันบ่งกับเนี่ยมันมีไส้สูงกับต่ำเนี่ย
หมายถึงอะ
รู้ไหมมันแปลว่าอะไร มันแปลว่ามีคนสองกลุ่มกำลังสู้กันอยู่
ทั้งซื้อแล้วก็ขาย
ใช่ เพราะแบบเฮ้ยมีกลุ่มหนึ่งคือแบบซื้อตรงนี้ อันนี้ราคาเปิดตรงนี้ แล้วไหลลงมาตึ้ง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  แล้วมีกลุ่มหนึ่งอยู่ดีๆไหลกลับขึ้นไปปื๊ดขึ้นไปข้างบน สู้กันอยู่
อืม
อันนี้กำลังสู้กันอยู่
คือแบบทั้งคนซื้อคนขายกำลังแบบพอๆกัน
กำลังอาจจะพอๆกัน เหมือนแบบนี้ เหมือนแบบนี้ แต่อันนี้กำลังดีกว่าเนี่ย แท่งนี้เห็นไหม แท่งนี้
ค่ะ ค่ะ
เปิดอยู่นี่ เปิดอยู่ข้างล่าง เปิดล่างสุดเลย แต่แท่งนี้ดีหน่อย เปิดล่างสุด แต่มีคนสู้เลยปี๊ดขึ้นไปข้างบน แล้วก็
อืม
กลับมาแต่ปิดบวกและที่พี่บอกว่าสวยคืออะไร
อืม
ราคาเปิดคือราคาต่ำที่สุด เนี่ยให้ดูเลย ราคาเปิดคือราคาต่ำสุดเลยเห็นไหม ไม่มีไส้ไม่มีใดๆ
อืม
นั่นแปลว่ามันต่อมาก็ขึ้น
อืม
อ่ะเดี๋ยวไปไล่ดูอีก ได้ความรู้ใหม่ อ่ะเนี่ยเหมือนแบบเนี้ย สู้กัน อันนี้คือสู้กัน เห็นไหม
ค่ะ
สักพักเดี๋ยวมันจะบอกว่าใครจะชนะ และสุดท้ายมันก็ลงเนาะ ตรงนี้คือลงนะครับ
อา
ทุกครั้งที่สู้กันเนี่ยไม่จำเป็นจะต้อง เอ่อ จะต้องขึ้นหรือจะต้องลงเสมอไปขึ้นอยู่ว่าครั้งนั้นน่ะ
มันจะมีฝ่ายหนึ่งที่แบบอืม
ชนะ อ่ะ พี่จะหาแบบ
ใครชนะ
ใช่ ๆ ให้ ให้หา อ่ะ นี่ๆ อ่ะ นี่ๆๆ แท่ง แท่ง แท่งแบบนี้ นี่ๆ อันนี้ อันนี้คือ นี่เห็นไหม แท่งนี้ แท่งนี้สู้กันหนักนะ
อืม
เปิดนี่ เปิดข้างล่าง ลงมา มีลงมาปื๊ด ขึ้นไปปื๊ด อ่ะ อ่ะ ย่อๆๆๆ ปิดบวก
อืม
แล้วเดี๋ยวสักพักก็เป็นไง ขึ้น
อืม
อืม ตรงที่สู้เนี่ย มันเสมือนว่าสรุปว่าเป็นการมีโอกาสที่เรียกว่าเป็นจุดกลับตัวได้
จะกลับตัวไปทางใดทางหนึ่งใช่ไหมคะ
อ่ะ เนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ยเห็นไหม ราคาขึ้นมาอยู่ดีปื๊ด อยู่ดีมาสู้กัน สู้กัน
อืม
เนี่ยสู้ คือถ้าเกิดมันไม่สู้แปลว่าอะไร มันต้องเป็นอย่างงี้ มันต้องเป็นเต็ม เต็มแท่งแบบเนี้ย อืม คือเปิดปุ๊บ ปิดปั๊บ อ่ะเนี่ย เปิดแล้วไปปิดข้างบนเนี่ย ไม่ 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 ไม่ไม่ไม่มีการสู้
ไม่ได้สู้กัน
อ่า แต่นี่คือแบบ เฮ้ย เปิดปื๊ด ลากไป อยู่ดีบอกว่า ไม่ได้ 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 ลากมาปื๊ด อย่างเงี้ย อันนี้เรียกว่าสู้
ขายอืม
นะ ให้ ให้ ให้ดูง่ายๆจริงๆ มันเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนกับเนี่ยไอ้ไอ้อย่างเงี้ยไม่มีสู้เห็นไหม
มันต้องเป็น อืมอืม
ปื๊ ดลงมาเป็นไง ตึ้ม เต็มแท่ง ไม่มีใครสู้ ไม่มีการลากกลับขึ้นไป ปื๊ด ขึ้นมาไม่มี อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยสู้ เปิดข้างล่าง นี่เปิดข้างล่าง ไหลลงมา
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นไป เนี่ย โอเคไหม เนี่ย เอ่อ ที่เอา มัน มัน มันเอาออกได้ไหม มันเอาออกไม่ได้เนาะ ไอ้เส้น
อืม
เนี่ย เพราะฉะนั้น เนี่ยก็คือสู้กันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพว่า อ๋อ นี่ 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 นี่ก็สู้นะ นี่สู้หนักพอสมควร ปื๊
อืม
ด นี่ นี่คือเปิดนี่ เปิดนี่ โอ้โห เปิดข้างบนสุดเลย แล้วก็ไหล อืม แล้วก็ขึ้นไปปิดตรงนี้
อืม
แท่งนี้เหมือนกัน เปิดนี่ อ่ะ เปิดล่าง มาสู้ลงมา แล้วก็ขึ้นไปอย่างเงี้ย อืม เพราะฉะนั้นก็ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นมันบ่งบอกการสู้กันของแท่งเทียน เนี่ย ทุกแท่งเลยนะ มีการสู้ที่ ที่เปิดให้ดูหลายๆแท่งเนี่ย ก็จะได้เห็นภาพว่า เฮ้ย มีสู้นะ มันมีอยู่บ่อยๆ อ่ะ แท่งนี้ก็ได้เนี่ย แท่งนี้ก็สู้
ค่ะ
เปิดข้างบน เปิดนี่ เปิดล่าง มาปิดปื๊ด ลงมา แล้วก็ลากขึ้นมาปื๊ด แล้วก็ อืม งั้นมันพอบอกได้ว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันจะแปลว่า เอ โอ ที ตรงปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย แปลว่ามี มีคนสองกลุ่มสู้กันอยู่ มีโอกาสที่
ที่ซื้อแล้วก็ขาย
มันจะ
อืม
มันจะกลับขึ้นมาได้ ที่ราคา สี่สิบสาม เนี่ย แปลว่าเริ่มมีคนมองว่า เอ โอ ที ต่ำเกินไปแล้ว
อา
อืม อ่ะเดลต้าเดลต้ามาดูเดลต้ากันเดลต้าสู้ไหมเนี่ยเดลต้าไม่สู้นะ
ก็น่า
ซึ่ง
อืม
แปลกนะมันแปลกประหลาดหน่อยนะลงมาแรงๆเหมือนกันแต่ เดลต้าก็เนี่ยก็ตึบลงมาก็ไม่สู้
ไม่มีใครสู้
เดลต้ามีไม่มีใครสู้ นี่เห็นมาเดลต้าคือแบบลงมาตึ้งก็ก็เตะเนี่ยอย่างเงี้ยแท่งแท่งแท่งแบบเนี้ยไม่มีคนสู้นะครับแปลว่าเออเอกฉันท์ลงต่ออะไรเงี้ย
อืม
นะครับ เห็นไหมประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถามว่า เอ โอ ที ก็เป็นประเทศหนึ่งที่เออเป็นเป็นสิ่งอ่าเป็นบริการหนึ่งที่มีแค่ เอ โอ ที อย่างเดียวที่จะบินเข้าบินออกเนาะไม่นะครับมีที่เดียวไม่ไม่สามารถมีจากอเมริกาขับรถมามันก็คงยากอยู่นะเออน่าจะน้อยคนที่ทำได้แล้วกัน
ที่เดียว เออ ไม่ได้
นั่งรถไฟมา นั่งรถไฟสายทางไซบีเรียมาไทยอย่างเงี้ยก็แบบไม่ถึงต้องต่อรถไฟเยอะนะครับ
ล่องเรือไหมล่องเรือ
แต่ก็ ล่องเรือเพราะฉะนั้นพี่เลยบอกว่า เอ โอ ที สำหรับพี่ พี่ยังถือว่า ให้ ซื้อออมซื้อเก็บซื้อลงทุนได้
ในระยะยาว
ยังไง เอ โอ ที สำหรับพี่นะไม่เจ๊งโอกาสขาดทุนมีแต่จะเจ๊งเลยอย่างเงี้ยรัฐบาลยังไงต้องอุ้ม ถ้า เอ โอที
ใช่
เจ๊งยังไงก็ต้องมีคนมาสมมติ เอ โอ ที เหลือสิบบาท พี่บอกเลยว่าดีไม่ดี
สิบ <chuckles>
หมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้าเกิด เอ โอ ที ลงเหลือสิบบาทแล้วก็มีคนแบบซื้ออัด
มีแน่นอน
อืม ใช่ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นถามว่า
มีคำถามหนึ่งอยากถามอ่ะพี่เดียค่ะ
พี่อยากจะบอกว่าณตอนนี้คำถามหลักของรายการนี้รายการวันนี้ก็คือ ตอนนี้โอกาสการลงทุนโอกาสหรือเสี่ยงพี่ตอบเลยว่าตอนนี้คือโอกาส
อืม อืม
หนึ่งคือหุ้นไทยถูกหุ้นไทยหลายๆตัวถูก
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ อาจจะซื้อแล้วขึ้นง่าย สองลงในตัวที่มันถูกๆแบบเนี้ย อืม ประมาณนั้น คิดอะไรไม่ออกวันนี้พี่บอกเลยว่า
ค่ะ
เอ โอ ที
ใช่น่าสนใจ
อืม ครับอ่ะน้องอุ้ยพูดว่าอะไรครับเมื่อกี้
อ่าคือจะถามพี่เดียวว่า ตอนเนี้ยที่ผ่านมาแบบ ในระยะเวลาแบบใกล้ๆกันอย่างเงี้ยมันมีหลายตัวที่ตัวใหญ่ๆที่แบบลงตามๆกันมาอย่างเงี้ยพี่คิดว่ามันเกิดขึ้นเพราะว่ามันต้องเกิดขึ้นตามสภาพของหุ้นตัวนั้นหรือว่ามันเกิดจาก อะไรบางอย่างที่แบบ เอ่อเหมือนกับเป็นโดมิโนหรือเป็น panic ต่อๆกันมาอย่าง ซี พี ลงโอกระจู เอ โอ ที Delta อะไรอย่างเงี้ย
อ่า จริงๆแล้วอะ สำหรับพี่เองอะ
ทุกตัวมันลงเยอะมากเลยนะ
เออ สำหรับพี่เองเลยนะ คือหุ้นจะขึ้นจะลงเนี่ยอยู่กับรายตัว
ค่ะ <clears throat>
อืม ถ้าเกิดเราดูเป็นตลาดอะมันค่อนข้างดูยาก อืม มันดูแทบ มัน มัน ถ้าเกิดสมมุติอย่างปี อย่างปีแล้วเห็นไหม ซี ซี ที แบบเก่งเลย โอ้โฮ เก่งเลย อืม True นี่แบบ
ใช่
โอ้โฮ เก่งเลย งั้นต้องดูเป็นรายตัว ดูข้อมูลเป็นรายตัว ติดตาม ทำการบ้าน หาหุ้น เอ่อ ติดตามรายการเรา หรือ เฮ้ย
ค่ะ
ถามคน คุณเอสก็ได้ อา นะครับ ถามแบบ เฮ้ย เพราะเอสเขาก็เป็นผู้แนะนำการลงทุน ก็ติดต่อ ติดต่อคุณเอสได้ว่า เฮ้ย ตัวนี้น่าลงทุนไหม อา มีงบอะไรยังไง ถ้าเกิดอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อได้แจ้งได้ เพราะเขาก็มีทีมงานคอยช่วย มีน้องนักศึกษาฝึกงานในคอยการหาข้อมูลเพิ่มเติมไปอยู่แล้ว ประมาณนี้
ค่ะ
อืม มีอะไรไหมครับน้องอุ้ยครับ
ก็ ก็น่าจะได้แบบว่า อ่า คำตอบที่ ที่แบบเหมาะสมในการลงทุนแล้ว ก็ถ้าเพื่อน ๆ แบบว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะพิมพ์ทิ้งเป็นคอมเมนต์มาก็ได้ หรือว่าติดต่อไปที่ ไอ ซี โดยตรงเลยก็ได้ค่ะ เพื่ออยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสอบถามมาได้นะคะ
โอเค ได้ครับ มีท้ายคลิป มี คิว อาร์ Code มีเบอร์ มีทุกอย่างที่เป็นช่องทางการติดต่อ ยังไงติดต่อกันมาได้ครับ โอเคครับ งั้นวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีครับ